เกี่ยวก้อยแล้วช่องพังไปแล้วนะคะ วันนี้เจ้าแม่ทีมีตัวอย่างของพี่ๆที่เข้ามาเรียนสดในไลฟ์สดของช่องเจ้าแม่ทีนะคะ และเขานำกลับไปทำได้ผลลัพธ์เลยทันทีทันใดภายใน 1-2 วัน มีตัวอย่างที่ชัดเจนมาให้ดูแบบนี้นะคะ
นี่คือการทำถูก เพื่อนดูดีๆนะ กูยกตัวอย่าง ที่เที่ยวกับทำอ่ะเขาช่องนั้นอ่ะเขาเข้ามาดูห้องครูทุกวันนะวันนี้เขาเปิดช่องใหม่ เพื่อนสังเกตอะไรไหม มีผู้ติดตาม6คนถูกปะ นี่ เห็นไหมจ๊ะ ผู้ติดตามมีแค่6คนยอดนำส่งคือ 1,300 คน เห็นไหมจ๊ะ ว่าครูบอกแล้วว่าถ้าเราอ่ะไปเกี่ยวก้อยมาน่ะเราทำช่องใหม่ดีกว่าเนี่ยพอเปิดมาปุ๊บมีผู้ติดตามน้อยก็จริงแต่การนำส่งให้คนเห็นน่ะ มันเยอะมาก เห็นหรือยัง มันเยอะมาก เพราะการแก้การเกี่ยวก้อยคือลบเพื่อนใช้เวลานานกว่า ครูบอกแล้วว่าถ้าเปิดช่องใหม่ปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ TikTok จะดันนะ ก็7วันเพราะฉะนั้นใน7วันนี้เราต้องลง3คลิป3คลิป3คลิปเพื่อให้ AI อ่ะส่งให้เยอะที่สุด ถ้าเป็นไปได้นะ4คลิปไปเลยจ้ะ ถ้าเป็นไปได้อีก5คลิปไปเลยจ้ะ นั่นแหละเพราะมันเป็นช่วงโปรโมชั่น ช่วงโปรโมชั่นที่ TikTok จะช่วยดันช่องใหม่ สดๆร้อนๆอ่ะ ใหม่สดๆจริงๆแบบเนี้ย แล้วดูสิเปิดมาปุ๊บก็มีตะกร้าเลยเห็นไหม ที่เที่ยวกับทำรู้อยู่แล้วว่าทำยังไงถึงจะต้องมีตะกร้าทำยังไงถึงจะต้องไลฟ์สดได้เพราะเขามาทุกวัน เนี่ยเขาเอาไปทำของเขาเองเลยนะ คือเปิดช่องมาปุ๊บมีคนแค่6คนมีตะกร้าแล้วดูสิ แล้วก็เลือกสินค้าได้แบบ perfect ตามสไตล์ของเขา นี่คือคิดใหม่ทำใหม่แบบสมบูรณ์แบบ แล้วถ้าอยากให้ตะกร้าแตกทำไงจ๊ะ มาซื้อมาใช้สักชิ้นหนึ่งโดยใช้ user เทียบกับทำเข้าไปซื้อเลย จริง แค่เนี้ย นี่คือการทำช่องนายหน้าแบบ ไม่ได้ต้องคิดเยอะเลย แต่ต้องรีวิวด้วยตัวเองเห็นปะ ที่เทียบกับทำรีวิวด้วยตัวเองเห็นไหม แน่ ก็ตัวเรานี่แหละ นี่ โอ้โหดูตะกร้าหน่อยสิ อ่ะใส่2ชิ้นกันเหนียวกันเหนียวอะไรคะ กันเหนียวว่าเดี๋ยวไอ้อันนี้หมดไอ้อันนี้ยังมีอยู่เห็นไหมคะ เก่งแล้วเนี่ย เก่งแล้ว เก่งเก่งเก่ง ใช้ได้เลย เลือกสินค้าที่ เป็นกระแส หรือคนต้องการมันจริงๆ เห็นปะ 1เขาจะหยุดดู 2กดติดตามกดบันทึกไว้ก่อนเกิดจะซื้อหรือกดใส่ตะกร้าไว้แล้วก็ไม่รู้ถูกไหมคราวนี้ อันนี้ดีแล้วอันนี้ดีแต่ว่าที่เที่ยวกับทำช่วยเคาะลงมาหน่อยนะแนะนำสินค้าน่าใช้เคาะมาเป็นอีกบรรทัดที่2ค่ะ กดสั่งซื้อที่ตะกร้าใต้คลิป เคาะมาเป็นบรรทัดที่3ค่ะ ยอด150บวกบวกเนี่ยเป็นบรรทัดที่3โอเคไหม ทั้งหมดจะมี3บรรทัด เนี่ยวันนี้ครูอธิบายให้แล้วเนาะ เพราะฉะนั้น ไม่ได้ต้องคิดอะไรเยอะรีวิวโดยใช้ตัวเองแบบนี้ดีแล้ว นะที่เที่ยวกับทำจดทันไหม เคาะบรรทัดที่1เคาะบรรทัดที่2ให้มันสวยงามเป็น3บรรทัด แล้วก็กดติดตามไปก่อนเนี่ย กดปุ๊บเป็น7แล้วเห็นไหม คราวนี้รูปโอเคนะคะถ้าเราจะใช้อันนี้เป็นตัวนำเนาะก็จะดึงดูดคนได้เยอะหน่อยเพราะฉะนั้นช่องนี้ได้รับคำชมมากๆเป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนที่จะทำช่องรีวิวด้วยนะจ๊ะดีไหมเพื่อน
เป็นไงคะ เมื่อเรารู้แล้วว่าผิดพลาดไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ เราเริ่มใหม่ได้เสมอ แล้วก็การที่ทำถูกเนี่ยผลลัพธ์มันจะเกิดขึ้นทันทีทันใด ไม่ต้องรอเวลานาน ไม่ต้องรอเวลาเป็นอาทิตย์เป็นเดือนนะคะ ใครที่กำลังตั้งใจหารายได้นะคะ เพื่อทำตะกร้านายหน้า หรือเข้ามาเรียนรู้เพื่ออยากจะสร้างรายได้อีกกระเป๋าหนึ่งที่ TikTok นะคะ เรียนรู้ได้เต็มๆจุกๆที่ช่องเจ้าแม่ไอทีได้เลย มีคลิปสอนไว้ให้ฟรี ไม่เก็บเงิน ไม่เสียเงิน กดจิ้มที่หน้า playlist มีทุกคลิปที่ทุกคนต้องการนะคะ ใครชอบข้อมูลเคล็ดลับดีๆแบบนี้ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาบอกที่ใต้คอมเมนต์นี้เลย แล้วก็อย่าลืมแชร์ไปบอกผู้คนที่ยังไม่รู้นะคะ เราสามารถทำรายได้ได้ด้วยตัวของเราเองจริงๆค่ะ